สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมทวลิตเพชรพิสิทธิ์โชติครับ
และดิฉันภัทรนิตโสพลอนันต์ชัย
พบกับพวกเราสองคนใน PEA News นะครับข่าวของพวกเราชาว PEA ครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะกลางเหนือใต้ออกตกหรือว่าอีสานค่ะเพียงแค่ติดตามเราสองคนก็เหมือนว่าทำให้เราสองคนนั้นเนี่ยใกล้กันมากกว่าเดิมค่ะ
ใช่แล้วนะครับในรอบสัปดาห์7วันที่ผ่านมาครับพวกเราชาว PEA ก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันแต่ว่าตอนนี้มาเริ่มต้นด้วยช่องทางการติดตามรายการของเรากันนะครับช่องทางแรกครับก็คือโทรทัศน์สื่อสารภายในองค์กรครับที่ PEA Channel ครับส่วนอีกช่องทางนึงครับคือ Intranet นะครับก็คลิกเข้าไปที่ช่องทางการสื่อสารแล้วก็คลิกไปที่ PEA Channel ครับอีก2ช่องทางครับคือ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับก็ search คำว่า PEA News นั่นเองนะครับมาเริ่มต้นวันนี้นะครับกับช่วงแรกของเรา PEA News Update ครับ
นะคะในช่วงแรกตอนนี้ต้องบอกว่า 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะในกระแสของโปเกมอนโกมาแรงเหลือเกินนะคะซึ่งที่ประเทศไทยก็เข้ามาประมาณ
ครับ
2-3 สัปดาห์แล้วนะคะก็มีข่าวคราวออกมาค่อนข้างเยอะรวมถึงทั่วโลกด้วยนะคะทาว PA ค่ะก็อยากจะเตือนนิดนึงนะคะว่าอยากให้เล่นแบบมีสตินิดนึงเพราะว่าหลายๆคนไปนี่แบบไปจุดที่เรียกโปเกสต็อป
ใช่
โอ้หมุนหมุนหมุนปล่อยซากุระกันนะคะ
หมุนติ้วหมุนติ้วเลยนะครับ
ซึ่งล่าสุดที่ไต้หวัน
ฮะ ครับ
ก็ที่บริเวณสี่แยก โอ้
แห่แหนกัน
โหคุณขา
รถนี่ไม่มีที่จะขยับเลยอ่ะ
<laughs> คนเยอะมากเขาบอกว่าเป็นตัวอะไรนะคาบิกอนตัวหายาก
ตัวหายากอ่ะ
CP สูงสูง
บาร์บีคอนสามารถที่จะ
บา บิกอนไม่ได้ค่ะจับแถวนี้ก็ได้คาบิกอนคาบิกอนโอ้นี่เขาบอกว่าจับกันเยอะเลยทีเดียวก็เลยมีความห่วงใยถึงชาว
อ๋อไม่ได้
PEA นะคะอยากจะให้เล่นแบบมีสติเพราะว่าตอนนี้นะคะในด้านกฎหมายเพราะว่าบางคนไปเล่นไปบุกรุกไปทำลายพื้นที่บางครั้งก็เป็นแหล่งของมิจฉาชีพเหมือนกัน
ครับ ใช่แล้วนะครับรวมถึงการเล่นขณะที่คุณขับขี่รถยนต์อยู่อันนี้เนี่ยนอกจากจะเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับยังผิดกฎหมายด้วยเพราะว่าตอนนี้ตำรวจเขาเริ่มเข้มงวดนะครับใครที่เล่นโปเกมอนโกนะครับหรือใช้โทรศัพท์ทำสิ่งอื่นๆในขณะที่ขับรถอยู่โทษปรับ
ค่ะ ค่ะ
1,000 บาทนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันไว้ด้วยด้วยความห่วงใยพี่น้องชาว PEA นะครับ
ใช่ ค่ะ ปรับและจับจริงนะคะเรามาเริ่มต้นนะคะกับข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะก็เป็นในช่วงสัปดาห์ค่ะสัปดาห์นี้นะคะกับโครงการ
ใช่แล้วนะครับ
PEA รักน้ำสร้างฝายถวายแม่ของแผ่นดินเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559
ครับเมื่อวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม 2559 ครับได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการ PEA รักน้ำสร้างฝายถวายแม่ของแผ่นดินเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงฉลองพระชนมพรรษาครับ 84 พรรษาในวันที่ 12 สิงหาคม 2559 ที่ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกครับงานนี้ได้รับเกียรติจากนายวรพันธ์สุวรรณนุชครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการ PEA ร่วมเป็นประธานในการเปิดโครงการครับ
นายสมลักษณ์กิ่งมาลาผู้อำนวยการ PEA เขต 1 ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการทั้งนี้นะคะก็เพื่อสนองแนวพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับการดูแลรักน้ำอีกทั้งยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 พรรษา 2559 แล้วก็เป็นการสนับสนุนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งทาง PEA เขต 1 ภาคกลางนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีการรับอนุมัติได้ดำเนินการสร้างฝายในพื้นที่จำนวน 4 แห่งด้วยการก่อสร้างในพื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีจำนวน 2 แห่งและพื้นที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกจำนวน 2 แห่งโดยใช้วัสดุคอนกรีตที่ชำรุดเสื่อมสภาพเช่นเสาไฟฟ้าเสาตอหม้อคอนกรีตเป็นอุปกรณ์หลักในการก่อสร้างเรียกว่าไม่เสียเปล่าเลยค่ะใช้ได้ทุกอย่างอย่างมีประโยชน์และก็คุ้มค่าจริงๆค่ะ
ครับนอกจากจะใช้ประโยชน์ในด้านของการอุปโภคบริโภคแล้วนะครับรวมถึงภาคการเกษตรก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกันนะครับการสร้างฝายในครั้งนี้นะครับก็ยังส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวอย่างน้ำตกศรีกระอานนะครับแล้วก็สถานีเพาะชำกล้าไม้นครนายกที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ 9 สาขาปราจีนบุรีนะครับก็ได้รับประโยชน์จากการสร้างฝายในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
นะคะมาที่ข่าวต่อไปไหนๆคุณโก้เมื่อสักครู่นี้เกริ่นในเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยต้องบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยมีเยอะมากมายจริงๆเลยนะคะถ้าจะพูดได้ว่าถ้าเที่ยวทั้งชาติคงเที่ยวไม่หมด
ครับ โอ้โห
เพราะว่ายิ่งนับวันในเรื่องของ
ฮะ ใช่
Amazing Thailand ก็มีการผุดขึ้นแล้วก็มีการผลักดันให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติก็หันมาสนใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ชาว PEA ของพวกเราเนี่ยนะครับก็มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ความสวยงามที่เกิดขึ้นตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะครับลองสังเกตดูครับคุณผู้ชมแล้วก็คุณจอยนะครับคืออย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพนะครับพอตกดึกตกค่ำแล้วนะครับก็จะเริ่มมีการเปิดไฟประดับประดาเพื่อให้เกิดความสวยงามครับคือพอกลางวันไปเห็นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ ถูกต้อง
พอกลางคืนก็จะมีความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่พอมีการประดับไฟแล้วมีการใช้ไฟฟ้ามันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานซึ่งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็มูลค่านะคะที่จ่ายไปต่อปีต่อปีนะคะก็ค่อนข้างถือว่าเป็นมูลค่าที่มหาศาลเลยทีเดียวดังนั้น
ครับ
PEA ค่ะก็เลยเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของไฟเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะก็เลยมาถึงเรื่องนี้ค่ะจึงได้มีการเปิดโครงการ
ครับ
PEA LED ค่ะเพื่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยณวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีไปเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะโดยได้รับเกียรติจากนายพงศักดิ์สิทธิพงศ์รองผู้ว่าการ PEA ภาค 4 และพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีให้เกียรติร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการภายในงานก็มีบรรดาคณะผู้บริหาร PEA และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมกันอย่างมากมายโดยมีนายกำธร กวัฒนาวรานนท์ผู้อำนวยการ PEA เขต 1 ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีกล่าวรายงานถึงการดำเนินการโครงการค่ะ
ซึ่งอย่างที่เราได้เคยนำเสนอไปนะครับว่าทาง PEA ได้มีการสนับสนุนส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยี LED ในทุกภาคส่วนครับคือให้ความสำคัญกับทั้งตัวลูกค้าและก็ควบคู่ไปกับความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมครับและพอมีการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวมันก็จะมีผลอะไรดีตามอีกครับนั่นคือเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเองนะครับมีการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นท้องถิ่นแข็งแรงสังคมก็แข็งแรงประเทศไทยก็แข็งแรงด้วยยกตัวอย่างเช่นที่วัดพระมหาธาตุวรวิหารที่เพชรบุรีคุณจอยเคยไปไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเคยผ่าน
ไม่เคยค่ะเคยผ่านแต่ยังไม่เคยไปเข้าไปเหยียบเลย
เฉยๆนี่ใช่ที่นี่นะครับทาง PEA นะครับก็ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่สำรวจออกแบบนะฮะแล้วก็ประมาณการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับคือเมื่อก่อนที่นี่นะครับเขาจะใช้ไฟประดับเนี่ยเป็นโคมแบบปกตินะครับซึ่งเปิดทิ้งไว้เป็นคืนๆเลยซึ่งแน่นอนครับโคมปกติกินไฟมหาศาลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เปิดไม่ใช่ชั่วโมง2ชั่วโมงเปิดกันยาวๆเลยครับจนเช้าค่อยปิดนั่นเองนะครับหลังจากเปลี่ยนหลอดไฟบริเวณพระปราง5ยอดนะครับตลอดจนบริเวณวิหารหลวงแล้วนะครับรวมถึงพื้นที่ด้านหน้าด้วยทัศนียภาพยามค่ำคืนนะครับก็ยังคงความสวยงามอยู่สวยเด่นเป็นสง่าเลยนะครับที่สำคัญที่สุดเลยนะครับประหยัดพลังงานมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประหยัดพลังงานไป 14,099 หน่วยต่อปีนะครับประหยัดแล้วยังไม่พอครับยังดีต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับเพราะว่าไฟ LED พวกนี้นะความร้อนจะต่ำนะครับ
ค่ะ
ลดเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับสามารถที่จะลดได้ถึง 7.2 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปีเลยนะครับถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะเลย
โอ้โห ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงในเรื่องของการประหยัดเป็นอีกส่วนหนึ่งและเรื่องของการสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ
ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะที่ถ้าเปรียบเทียบกับงบประมาณที่เสียไปแต่ละปีนะคะก็ประมาณ
ครับ
703,000 บาท ดังนั้นสิ่งที่ได้กลับมาก็คือรายได้สำหรับคนในท้องถิ่นในพื้นที่นั่นเองนะคะก็เลยจะอยากจะให้หลายๆคนลองหันมาเปลี่ยน
ครับ
ตอนนี้เป็นโครงการที่เริ่มต้นแล้วก็เห็นจริงเป็นรูปธรรมเรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องของการประหยัดไฟแล้วก็การรักษาสิ่งแวดล้อมต้องบอกว่าคุ้มทุกๆส่วนจริงๆ
ครับ นะครับด้วยภารกิจหลักของพวกเราชาว PEA นะครับกับการส่งผ่านพลังงานไฟฟ้าที่มีความมั่นคงนะครับเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าการใช้ไฟฟ้านะครับบางครั้งก็อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับมีเหตุขัดข้องเกิดปัญหาการจ่ายไฟไม่ได้จ่ายไฟแล้วขัดข้องนะครับอาจจะเป็นเรื่องของระบบจำหน่ายไฟนะครับหรือเรื่องของสายส่งนะครับซึ่งสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดความขัดข้องคุณจอยลองทายว่าอะไร
ค่ะ ต้นไม้
ต้นไม้ <laughs> ถูกต้องนะครับ
ดิฉันจะแซวประจำเลยนะคะแซวว่า เรานัด meeting กันไหม <laughs> นัด meeting ไหมต้นไม้จะเพราะมันจะสูงแล้วเราก็ต้องมาตัดกันตลอดเวลานะคะก็เลยเบียนปัญหาส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการเสียดสีกันด้วยสายไฟกับต้นไม้
ครับ ใช่ ครับ ครับทีนี้ว่าเราจะทำอย่างไรให้ต้นไม้กับสายไฟอยู่ร่วมกันได้นะนั่นเองนะครับ
ก็เลยมีโครงการนี้ค่ะคุณผู้ชมขาที่ชื่อว่าหมอต้นไม้หรือว่ารุกขกรนั่นเองนะคะโดยเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานายเสริมสกุลคลายแก้วผู้ว่าการ PEA ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมหมอต้นไม้ PEA โดยได้รับเกียรติจากพลโทธนศักดิ์เก่งถนอมม้าผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีก็ได้มีการกล่าวต้อนรับและนายสาครพยัคฆเรืองรองผู้ว่าการปฏิบัติการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกล่าวรายงานณแหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีเพื่อเป็นการประกาศเจตนารมณ์นะคะของทั้งผู้บริหารนะคะแล้วก็พนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับการอนุรักษ์ต้นไม้รักษาต้นไม้ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้กับเสาไฟฟ้าโดยไม่ต้องเกิดปัญหาอีกต่อไป
นะครับมาทำความรู้จักหมอต้นไม้หรือว่ารุกขกรว่าเขามีหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะครับหน้าที่ของพวกเขานะครับคืองานบริหารจัดการต้นไม้ที่ใกล้กับระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับคือต้องมีการตัดแต่งกิ่งลิดรอนกิ่งไม้แล้วก็ต้องเป็นการตัดอย่างถูกวิธีด้วยนะครับเพื่อให้สามารถควบคุมทิศทางการเจริญเติบโตของต้นไม้ให้ห่างจากแนวสายไฟได้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับต้องไม่ทำให้ต้นไม้ตายด้วยนั่นเองนะครับซึ่งทางเราเองก็ได้มีจัดทีมงานรุกขกรนะครับซึ่งจะเป็นการดูแลต้นไม้ประจำการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับรวมทั้งสิ้น 96 การไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีแผนการที่จะขยายไปจนครบทุกการไฟฟ้าในอนาคตนะครับที่มีการจัดหาเครื่องมือเครื่องใช้ในการตัดลิดรอนกิ่งไม้ที่เหมาะสมให้กับทีมงานรุกขกรนะครับรวมถึงมีการฝึกอบรมเพื่อให้ทีมงานสามารถดำเนินการตัดลิดรอนกิ่งไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและอย่างถูกต้องด้วยครับ
คือชอบคำหนึ่งคุณโก้ชอบคำที่บอกว่าเพื่อให้ต้นไม้สามารถอยู่ร่วมกับสายไฟฟ้า
ฮะ
โดยที่ไม่เกิดปัญหา
ใช่
อันนี้ถ้าเกิดเราสามารถแก้ปัญหาได้มันเป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะเพราะว่า
ครับ
สายไฟควบคู่กับต้นไม้มันจะขนานกันไปอยู่แล้วที่เราเห็นนะคะตามท้องถนนนะคะก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ตามนโยบายที่ป้องกันนะคะและหลายคนบอกว่า จริงๆแล้วอยากจะให้เป็นเรื่องของการป้องกันดีกว่ามาแก้ไขที่ปลายเหตุอันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีเลยทีเดียวค่ะ
ครับมาพูดถึงเรื่องของงานใหญ่ประจำปีนะครับซึ่งแน่นอนงานใหญ่นะครับต้องมีงานนี้เลยนะครับกับงานสัมมนาผู้ใช้ไฟฟ้าในธุรกิจอุตสาหกรรมนะครับหรือ TEMCA Forum and Exhibition 2016 พัทยาครับซึ่งถือได้ว่าเป็นงานแสดงผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับงานวิศวกรรมระบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทยนะครับโดยงานนี้ครับ PEA ของเราได้ความร่วมมือนะครับกับทางสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยนะครับมีความร่วมมือกันมาต่อเนื่องถึง 14 ปีแล้วครับสำหรับปีนี้ครับทางสมาคมยังได้รับเกียรติจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้ความร่วมมือในการเผยแพร่ความรู้ภายในงานสัมมนาและงานแสดงสินค้าในครั้งนี้ด้วยครับ
โดยเมื่อวันที่ 19 และ 20 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะมีงานใหญ่ประจำปีเกิดขึ้นค่ะนั่นก็คืองานแสดงผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและเครื่องกลปีนี้นะคะจัดเป็นครั้งที่ 32 แล้วค่ะณศูนย์ประชุมพีทโรงแรม Royal Cliff Hotel Group พัทยาจังหวัดชลบุรีโดยมีงานการเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่ค่ะด้วยวงโยธวาทิตแล้วก็มีการแปรขบวนนะคะเพื่อนำแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ภายในงานโดยมีนายสุจิคอประเสริฐศักดิ์นายกสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติจากนั้นนายวิลาศงามแสงรุ่งสาโรจน์รองผู้ว่าการ PEA ได้กล่าวขึ้นเปิดงานอย่างเป็นทางการพร้อมด้วยผู้บริหาร PEA เข้าร่วมงานทั้งนี้เป้าหมายของการจัดงานในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นภายใต้แนวความคิดเพื่อสร้างประโยชน์ต่อการพัฒนาวงการวิศวกรรมไทยไปในทิศทางเดียวกันที่ชื่อว่า Stronger Together ค่ะ
และด้าน PEA ก็มีวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่กิจกรรมของ PEA ครับที่มุ่งมั่นเป็นองค์กรชั้นนำที่ทันสมัยครับให้บริการพลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพเชื่อถือได้เสริมสร้างคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืนตลอดระยะเวลา 56 ปีรวมทั้งตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้เกิดความพึงพอใจทั้งด้านคุณภาพและบริการทั้งนี้มีการบรรยายหัวข้อย่อยอีกจำนวน 7 เรื่องที่มุ่งเน้นการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ PEA Standard งานบริการสมัยใหม่ของ PEA นอกจากนี้ยังจัดแสดงบูธนิทรรศการของ PEA ครับบริษัทผู้ผลิตและผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและคลินิกตอบปัญหาด้านไฟฟ้าธุรกิจอุตสาหกรรมสำหรับให้คำปรึกษาแก่ผู้ใช้ไฟที่เข้าร่วมงานครับ เดี๋ยวเราไปฟังการให้สัมภาษณ์จากทางรองผู้ว่าการ PEA ถึงประโยชน์ในการจัดงานครั้งนี้ครับ
ปีนี้เราจะเน้นไปเรื่องความปลอดภัย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานในการทำงานและก็การบริการนะครับ เพื่อยกระดับความพึงพอใจของผู้ใช้ไฟฟ้าและลูกค้าให้ได้รับความพึงพอใจอย่างสูงสุด ประโยชน์ที่ผู้ได้รับ ที่เข้าร่วมงานก็คือมีการแลกเปลี่ยนความรู้ทางผู้ประกอบการก็สามารถจะรู้ถึงว่าไฟฟ้ากำลังทำอะไรอยู่เรามีโครงการต่างๆที่จะพัฒนาการจ่ายไฟของเราให้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยมีความมั่นคงสูงขึ้น
นอกจากการออกบูธแล้วนะคะก็ยังมีการจัดโครงการนะคะเพื่อเป็นการแข่งขันทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติค่ะสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารแล้วก็การรับรองความรู้ความสามารถประจำปี 2559 ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการไปในตามพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่ 2 พ.ศ. 2557 ค่ะโดยบังคับให้ช่างไฟทุกคนนะคะจะต้องมีใบอนุญาตในการที่จะประกอบอาชีพอีกด้วยค่ะ
ครับงานนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับนอกจากโอกาสในการแลกเปลี่ยนความรู้และแนวทางในการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับเรายังได้มั่นใจถึงผู้ผลิตที่มีทิศทางในการส่งเสริมพลังงานทดแทนที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าใส่ใจทั้งเรื่องของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าแล้วก็สร้างจิตสำนึกที่ดีของผู้ใช้ไฟฟ้าอีกด้วยครับ
โอ้โหนะคะถ้าเกิดว่าพูดถึง การพัฒนาฝีมือแรงงานอันนี้ถือเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราจะได้บุคลากรที่มี
ครับ คุณภาพ
มาตรฐานคุณภาพนะคะออกสู่ สังคมไทยนะคะอีกหนึ่งเรื่องเราย้อนกลับมาที่
ครับ
LED นิดนึงค่ะอย่างที่บอกว่าคุณสมบัติของ LED มันช่วยในเรื่องของประหยัดพลังงานประหยัดไฟอยู่แล้วล่ะแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยแต่หลายๆบ้านหลายๆโรงงานอุตสาหกรรมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันเนี่ยค่อนข้างเข้าถึงยากแล้วก็แอบแพงนิดนึงตอนนี้ก็เลยมีข่าวดีค่ะสำหรับผู้ที่อยากจะหันมาเปลี่ยนเป็น
ครับ ครับ
LED กันบ้างนะคะซึ่งถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะทางบริษัท
ครับ
PEA Encom International จำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ PEA หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีการรุกตลาดผลิตภัณฑ์ส่องสว่างนะคะด้วยการเปิดตัวหลอดไฟ Encom LED รุ่นใหม่นะคะสำหรับไฟดาวไลท์นะคะแล้วก็เป็น LED bulb ซึ่งเป็นทางเลือกสำหรับผู้บริโภคค่ะทั้งนี้ก็ยังมีการพัฒนานะคะหลอดไฟ Encom LED T8 ค่ะซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์แรกของบริษัทนะคะเมื่อปลายปี 2558 ที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่ารับผลนะคะได้รับผลตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
ครับเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2559 ครับณ อาคาร LED PEA สำนักงานใหญ่ได้จัดพิธีเปิดตัวหลอดไฟ LED ผลิตภัณฑ์ Encom LED นะครับโดยนายพัลลภ พินโยวิวัฒน์รักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท PEA Encom International จำกัดเปิดตัวหลอดไฟรุ่นใหม่ LED Bulb นะครับและ Downlight ที่จับมือกับบริษัท Razer การไฟฟ้าประเทศไทยจำกัดในการเพิ่มผลิตภัณฑ์ให้มีหลายประเภทพร้อมกล่าวถึงความมุ่งหวังในการตอบสนองความต้องการให้กับลูกค้าที่ต้องการประหยัดพลังงานประเภทไฟส่องสว่างครับโดยได้ดำเนินการสนับสนุนให้ประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงการใช้งานได้ด้วยครับ ซึ่งราคาก็ย่อมเยาและมีคุณภาพสูง เพียงพอต่อผู้ใช้ทั่วไปครับ รูปแบบใหม่ที่เหมาะกับประเภทครัวเรือน รวมถึงการเพิ่มสถานที่ในการจัดจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำครับ อย่างเช่นไทยวัสดุ ดูโฮม โลตัส เมกาโฮม เซ็นทรัล โรบินสัน บุญถาวร เป็นต้นครับ
นะคะด้านนายเสริมสกุลคล้ายแก้วค่ะผู้ว่าการ PEA ค่ะก็ได้ขึ้นกล่าวแสดงความยินดีกับทางบริษัท PEA Encom International จำกัดที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานนะคะทั้งทางด้านการจัดจำหน่ายแล้วก็การเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคในการใช้งานหลอดประหยัดไฟพลังงานได้ด้วยนะคะนอกจากการเปิดตัวในครั้งนี้ค่ะก็ยังได้มีการเสวนาถึงที่มาที่ไปของ Encom LED แล้วก็ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะของการใช้หลอดประหยัดพลังงานอย่าง LED จากนายพัลลภ พินโยวิวัฒน์รักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท PEA Encom International จำกัดและนายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการ PEA และปลื้มจิตถินขาวกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงนะคะทีมชาติไทยและเธอก็เป็นพนักงาน PEA ค่ะรวมถึงการมอบหลอดไฟ Encom LED ให้กับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยค่ะเพื่อนำไปติดตั้งในสนามซ้อมอีกด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นายพัลลภ พินโยวิวัฒน์ครับรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท PEA Encom International จำกัดนะครับถึงเป้าหมายเรื่องของการตลาดและก็การจัดจำหน่าย LED ครับ
การขยายช่องทาง
เริ่มบุกอย่างกว้างขวางขึ้น เพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้มากขึ้นฮะเพราะเราคิดว่าปัจจุบันเนี่ยหลอด LED มัน ราคาลงมาถึงจุดที่ผู้บริโภคน่าจะซื้อหาได้ง่ายขึ้น ก็เลยอยากจะเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้ผู้บริโภคเนี่ย สามารถซื้อหาได้สะดวกขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ประมาณ400กว่า
400 กว่าจุดใช่ครับ ถ้ารวมกับ PEA Shop ด้วยเนี่ย ก็จะตกประมาณ 500 กว่าจุดทั่วประเทศนะครับ ที่จริงเรามีโครงการปกติอยู่แล้ว ที่จะให้บริการลูกค้ารายใหญ่ในเรื่องของหลอด LED เพื่อประหยัดพลังงาน รวมทั้งอุปกรณ์ประหยัดพลังงานอื่นๆด้วยตลาดของการใช้หลอดไฟเนี่ย
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 23,000 ล้านบาท หลอดไฟทุกประเภทรวมกัน
อืม
นะครับ มาในปีนี้คาดว่าประมาณสัก 23,000 ล้านบาท จาก 21,000 ขึ้นมาเป็น
อืม
23,000 นะครับ แล้วก็ สัดส่วนของหลอด LED เนี่ย ปีที่แล้วประมาณ 17-18%
ค่ะ
แต่ในปีนี้คาดว่าประมาณสัก 22% คิดเป็นมูลค่าประมาณ 5,000 ล้านบาท เมื่อถึงสิ้นปีนะครับ
อืม ค่ะ
และคิดว่าในปีหน้าปี 60 เนี่ยน่าจะเพิ่มสูงกว่านี้อีกมาก
จากนี้ก็หมดกังวลแล้วนะครับว่าเราจะไปหาซื้อหลอดไฟ LED กันได้ที่ไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ แล้วก็ราคาก็ยังเหมาะสมกับคุณภาพของหลอดไฟอีกด้วยนะครับ เพราะว่าหากเปรียบเทียบหลอดไฟ LED กับหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เราจะคุ้นเคยกันนะครับ
ค่ะ
จะช่วยประหยัดพลังงานครับเฉลี่ยร้อยละ 50 ถึง 80 เลยนะครับถือว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวนะครับในฐานะคนใช้ก็คงรู้สึกดีแล้วก็ยิ้มได้แบบยาวๆเลยนะครับ
ใช่นะคะยังยิ้มไม่พอค่ะเพราะว่าเราจะให้คุณผู้ชมนะคะมายิ้มต่อเนื่องกันเลยนะคะกับ
ครับ
PEA Family ค่ะเป็นช่วงที่จะทำให้ชาว PEA นะคะสามารถที่จะมาแสดงความคิดเห็นเมื่อเจอเราปุ๊บอย่าวิ่งหนีค่ะเดี๋ยวเราจะไปถามความคิดเห็นของคุณค่ะ
ครับ ครับประเด็นวันนี้ของเรานะครับเรื่องของ PEA โปร่งใสนั่นเองนะครับก็จะไปสอบถามพี่น้องชาว PEA ทั้งหลายนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับในเรื่องของการทำงานที่โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพี่น้องชาว PEA ครับ
ความจริงไฟฟ้าโปร่งใสมันก็ไม่ได้ยากเกินที่จะทำนะคะ คือว่าเราเริ่มมันมีกระบวนการที่เราต้องทำงานนะคะมันโปร่งใสมาอยู่แล้ว เนื่องจากว่า แต่ละกระบวนการเนี่ยมาจาก เกณฑ์ของกระทรวงต่างๆ แล้วก็เกณฑ์ของทาง PEA เองด้วยอะค่ะเราก็ปฏิบัติตาม ข้อการดำเนินงานโดยปกติของเรา อย่างเท่าเทียมกับ ผู้มีส่วนเสียทุกคนทั้งลูกค้าทั้งผู้บริษัทที่มาเสนองาน เท่านี้ก็โปร่งใสแล้วค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการเป็นไฟฟ้าโปร่งใสมันคืออะไรยังไงบ้างอะนะคะทีนี้จริงๆแล้วถ้าพูดถึงคำว่าโปร่งใสอะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องคำนึงว่าพอมีโครงการไฟฟ้าโปร่งใสแล้วเราค่อยทำใช่ไหมคะเชื่อว่าการทำงานของทุกๆคนนะคะมันมีความโปร่งใสแล้วก็เราทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอยู่แล้วทุกๆครั้งทุกๆชิ้นงานหรือว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างของเราอะค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะมีระเบียบมีหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติที่มีความถูกต้องชัดเจนแล้วก็เป็นแบบแผนอยู่แล้วอะนะคะ
จริงๆแล้วระบบราชการหรือว่าระบบรัฐวิสาหกิจนะครับเป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันการคอร์รัปชันได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วผมยกตัวอย่างเช่นการที่เราจะต้องมีกรรมการในการตรวจสอบหลายๆอย่างทั้งการจัดจ้างหรือว่าการเบิกจ่าย เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าการที่เราจะเป็นองค์กรที่โปร่งใสนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลัก คือถ้าเราเริ่มต้นที่ตัวเราโปร่งใสผมเชื่อว่าในทุกๆขั้นตอนในการทำงานก็จะโปร่งใสตามไปด้วยครับ
การที่เราจะเป็นไฟฟ้าโปร่งใสได้นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดิฉันคนเดียวหรือใครคนใดคนหนึ่ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพนักงานทุกท่านจะต้องร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อทำให้เราเป็นไฟฟ้าโปร่งใสอย่างแท้จริงค่ะ
อย่างเรื่องง่ายๆนะฮะอย่างเรื่องของการมาทำงานของเรานะฮะเข้างานตรงเวลาเลิกงานตรงเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยฮะคือถ้าเราทำงานตรงเวลาอย่างเงี้ย มันแสดงถึงความว่าที่เรามีความรับผิดชอบนะฮะคือเราทำงานกับประชาชนนะฮะคือถ้าประชาชนเราไม่ได้ความรับผิดชอบจากเราตรงนี้มากๆเงี้ยประชาชนจะไม่ได้รับผลประโยชน์ เอาง่ายๆคือถ้าเรามีความรับผิดชอบประชาชนที่ใช้ไฟเงี้ยก็จะมีได้รับประโยชน์จากเราซึ่งหมายความว่า เราเป็นองค์กรโปร่งใสอย่างแท้จริงนะฮะ
ต้องขอปรบมือนะคะให้สำหรับความคิดของพี่น้องชาว
อืม
PEA ทุกท่านเลยนะคะ
ครับ
ปัจจัยหลักๆแล้วที่เราเห็นนะคะที่มาแชร์ความรู้สึกกันอันดับแรกเลยก็คือทำงานอย่างโปร่งใสนะคะตรวจสอบได้ตรงไปตรงมาโอ้อันนี้ถือว่าเยี่ยมยอดเลยทีเดียว
อืม อืม ใช่แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้องไม่สนับสนุนนะครับร่วมกันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองนะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกองค์กรด้วยนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของเราวันนี้นะครับก็มีความรู้ที่เป็นประโยชน์นั่นเองเป็นการป้องกันอันตรายนะครับจากไฟฟ้ารั่วนะครับในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
PEA Tip and Trick ครับ
เครื่องตัดไฟรั่ว คือเครื่องตัดไฟฟ้าอัตโนมัติที่ทำหน้าที่ตัดกระแสไฟฟ้าในขณะที่กระแสไฟฟ้าบางส่วนรั่วหายไป อย่างเช่น กระแสไฟฟ้ารั่วจากเครื่องใช้ไฟฟ้าลงดิน หรือรั่วผ่านคนที่ไปสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่ ซึ่งเครื่องตัดไฟรั่วมีประโยชน์ในการป้องกันอันตรายที่เกิดจากการใช้ไฟฟ้าเป็นอย่างมาก ป้องกันชีวิต เครื่องตัดไฟรั่วจะตัดกระแสไฟฟ้าโดยอัตโนมัติ เมื่อร่างกายไปสัมผัสกับตัวนำไฟฟ้าโดยตรง เช่น การไปสัมผัสกับเต้ารับไฟฟ้า หรือการสัมผัสโดยอ้อม เช่น การสัมผัสโครงโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้า ป้องกันทรัพย์สิน เครื่องตัดไฟรั่วสามารถป้องกันการเกิดอัคคีภัย จากการที่กระแสไฟฟ้ารั่วเกิดขึ้นกับวงจรไฟฟ้า หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า ในกรณีที่ฟิวส์หรือเบรกเกอร์ไม่ทำงาน หรือทำงานช้า นอกจากนี้เครื่องตัดไฟรั่วยังทำให้ทราบถึงวงจรและเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟรั่ว เพื่อให้สามารถแก้ไขปรับปรุงได้ต่อไป ปลอดภัยทุกชีวิตถ้าติดเครื่องตัดไฟรั่ว
อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าเราหันมาป้องกันย่อมจะดีกว่าการแก้ไขที่ปลายเหตุอยู่แล้วนะคะในเรื่องของไฟรั่วต้องบอกว่าน่ากลัวจริงๆเลยนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถจะเห็นกระแสไฟที่มันวิ่งมาได้ว่ามันจะรั่วที่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการป้องกันตัดไฟรั่วอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับ ใช่ ใช่แล้วครับเพราะว่าไฟรั่วนะครับนอกจากจะส่งความเสียหายให้กับทรัพย์สินของเราแล้วนะครับบางครั้งก็ส่งความเสียหายถึงชีวิตของเราด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดความเสียหายเกี่ยวกับชีวิตแล้วมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ย้อนกลับ ถูกต้องนะคะ
นั่นเองนะครับป้องกันไว้ดีกว่านะครับนั่นคือทั้งหมดที่วันนี้เราเอามาฝากกันนะครับก่อนลากันไปนะครับก็ฝากติดตามช่องทาง PEA News นะครับก็สามารถดูได้หลายช่องทางด้วยกันครับช่องทางแรกนะครับก็คือโทรทัศน์ภายในองค์กรกับ PEA Channel ครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับคือ Intranet นะครับเข้าไปที่ช่องทางการสื่อสารแล้วก็เข้าไปที่ PEA Channel นะครับอีก2ช่องทางครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ search คำว่า PEA News นั่นเองนะครับนั่นคือช่องทางที่เราจะได้เจอกันครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ แน่นอนเราจะมีเรื่องราวนะคะของชาว PEA มาอัปเดตกันในทุกๆ สัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนพร้อมกับทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ